สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องวิชา3หรือว่าอภิญญาจิต หูทิพตาทิพย์นะคะ ที่ทุกคนสงสัยว่าการปฏิบัตินั่งสมาธิแล้วมันมีฤทธิ์ มันแบบสามารถเห็นผีเห็นวิญญาณสื่อสารได้กับเทวดาหรือว่า อะไรที่แบบว่าเรื่องลี้ลับสายมูเตลูอะไรทั้งหลายที่เราแบบว่าดูแล้วแบบว่าอยากรู้อะ อยากรู้เองบ้าง เขารู้ได้ยังไง เขาเห็นได้ยังไงเนี่ย ก็อธิบายเรื่องขั้นต้นเลยนะคะ เบสิกที่เราจะฝึกสมาธิกันเนี่ย คือ1คือคนที่จะได้เร็วเงี้ย มันก็ต้องมีฐานบารมีเก่า แต่ว่าสามารถฝึกกันได้ไหม ก็ต้องอาศัยเหตุปัจจัย 1 มีครูบาอาจารย์ที่มีเหมือนกับว่า ท่าน มีพลัง ในการที่จะให้เขาเรียกว่าอะไรอะ มีต้นธาตุ ต้นธรรม ก็คือเหมือนกับว่ามีกระแสพลังงานที่ดีๆให้กับพวกเราเนี้ย อย่างเราไปกราบไหว้ท่านก็จะสัมผัสได้ว่า ท่านมีเมตตาเนาะ พอเข้าไปวัดนี้แล้วรู้สึกว่าจิตว่าง จิตเบาสบายสงบ รับรู้ถึงพลังงานดีๆ อันนั้นก็คือเหมือนกับว่าเป็นสถานที่ดีเหมาะแก่การปฏิบัติธรรมของเราและเราก็เลือกสถานที่นั้นแหละ เป็นที่ปฏิบัติธรรม ครูบาอาจารย์ที่ท่านสอนภาวนาเราอะไรอย่างเงี้ย เราก็สังเกตได้จาก แบบนี้เป็นเรื่องง่ายๆก่อน แล้วพอเข้าไป เรียนวิปัสสนาญาณหรือว่าปฏิบัติธรรมเนี่ย เวลานั่งสมาธิเนี่ยจะสังเกตได้ว่าจิตสงบนิ่งได้ไว พอนั่งสมาธิไปเนี่ยจิตมันรวม ตรงไหนที่มันว่างๆเบาๆกวงๆเนี่ยให้ดูมันเบาๆ แล้วก็ จะเล่าประสบการณ์ที่คือครูบาอาจารย์ที่ท่าน อย่างแบบโอ้โหเก่งมากเลย หลวงพ่อไก่วัดตรีวิสุทธิธรรมอย่างเงี้ย เคยไปฝึกโหเก่งมากเลย ท่านกำลังเยอะมากเลย แค่ไปฝึกแค่อาทิตย์เดียวนี้แบบว่าโอ้โห พลังงานมันพุ่งเลยครับ จิตรวมอยู่ตรงกลางเนี่ย แล้วมันก็เปิดไง เหมือนจักระมันเปิด แล้วมันก็เปิด เปิด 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 มาถึงที่บนหัวเงี้ย บนหัวมันก็ว่างเบาโล่งสบาย มันก็โพ่งออกไปเลยอะ นั่งฟังเทศน์อยู่ดีๆ ดวงจิตมันก็ลอยออกมาจากข้างหน้าเงี้ย มันก็หูทิพตาทิพย์ มันก็แบบโอ้โห อลังการงานสร้าง แต่แบบว่าทุกอย่างคือมันแบบ สุดโต่งไปเลย มันก็ไม่ได้ใช่ไหม มันก็ต้องอาศัยความสมดุล พอสมถะมันนำเนี่ย วิปัสสนาตัวตัดเนี่ยมันตามไม่ทันแล้วมันเป็นยังไงอะ พอมันเห็นผีเงี้ย มันก็กลัวสิครับ ก็คือการปฏิบัติสมถะเงี้ย มันก็จะเรื่องของความเป็นทิพย์ ญาณใหญ่ อภิญญาอะไรเงี้ย แต่ว่า ปัญญามันไม่ทันไง มันตัดไม่ทัน ฉะนั้นเวลาเราฝึกเนี่ย เราอย่ามาดูถูกไอ้เรื่องที่แบบว่าต้องคอยบริกรรม ยุบหนอพองหนอ ตัวนี้แหละวิปัสสนาญาณกำหนดรู้ เป็นปัญญาที่เราจะเอาไว้ช่วยตัวเอง เวลาเราแบบกลัวสุดขีด โมโหสุดขีด อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีปัญญากำหนดรู้ทันเงี้ยนะคะ รู้ทุกสภาวะจิตตัวเนี้ย มันจะเป็นปัญญาในการแบบว่า ไม่ใช่กดข่มนะคะ การรู้ตาม การรู้ซึ่งสัจจะความเป็นจริงเนี่ย มันจะทำให้สิ่งที่เรารู้สัมผัสเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดา เป็นเรื่องที่เราแบบว่า ทนมันได้ พวกเนี้ย แล้วมันก็จะจางคายดับไปโดยอัตโนมัติ ฉะนั้นคนที่อยากได้ฤทธิ์อยากได้อภิญญาหนึ่งก็ต้องแสวงหาครูบาอาจารย์สถานที่ที่เหมาะกับเราก่อน 2 แล้วก็ให้ฝึก กำหนดรู้พองหนอยุบหนอ แล้วก็กำหนดรู้หนอคิดหนอร้อนหนอเย็นหนอฟุ้งหนอตกใจหนอกลัวหนอ อะไรอย่างเงี้ยกลัวหนอกลัวหนออะไรอย่างเงี้ยกำหนดจนเราเข้าสู่ความปกติ อันเนี้ยค่ะที่จะทำให้สมดุลกันทั้งสมถะและวิปัสสนา การปฏิบัติเราถึงจะก้าวหน้า ไม่ใช่ว่าเราจะมาแบบโอ้ยติดนะไม่อยากกำหนดเลย อยากอยู่เบาๆสบายๆ เป็นไงล่ะ พอผีหลอกก็หนีกลับบ้านอาดหลาดนะคะ อันนี้มันก็เหมือนกับว่า เดินแบบอยู่ในวังน้ำวนอะ พอไปปฏิบัติดีๆดีๆเห็นผีครับกลัวกลับบ้านครับ ฉะนั้นเราก็ต้องมาฝึกตั้งแต่เบสิกที่ว่า กำหนดรู้หนอ พองหนอ ยุบหนอ พองหนอ ยุบหนอ กำหนดรู้หนอ กลัวหนอ เห็นหนอ ได้ยินหนอ อะไรเงี้ย กำหนดเพื่อจะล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 ะไป ตัวเนี้ยมันจะทำให้เรารู้โดยปราศจากการยึดมั่นถือมั่น แล้วเราก็จะไม่กลัวผี แล้วเราก็จะ สามารถ ประคองตัวเองให้ฝึกปฏิบัติได้อย่างรอดฝั่ง แม้แต่ว่าเราออกมาจากสำนักนั้นแล้ว เราก็จะสามารถมีวิชาตัวเนี้ย ในการช่วยเหลือเยียวยา